MITSUBISHI LANCER ปี สองพันสิบเอ็ด ตัว CNG โรงงานครับ รถมือเดียวป้ายแดง มีประกันชั้นสอง สองบวก สีรอบคันยังพอดูได้ครับ มีไฟท้ายแตกนิดนึง สีพอได้ครับ ไม่น่าเกลียด ภายในถ้าให้ดีก็ไปหุ้มเบาะคู่หน้าหน่อย ขาด ข้างหลังสวย ไฟฟ้าใช้ได้ทุกอย่าง แก๊สน้ำมันใช้ได้ทั้งสองระบบ เครื่องดีนิ่ม แก๊สน้ำมันใช้ได้สองระบบ บอดี้เดิมๆ